เทคนิคการเพิ่มกำไรในการเทรดฟิวเจอร์และความลับใน OKX Future จะเป็นอะไรไปหาคำตอบพร้อมกันในคลิปนี้ คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใด อันดับแรกถ้าเราจะไปเทรดใน OKX Future นะครับ ให้เราโอนเงินนะครับ โอนเงินจากบัญชีเงินทุนมาบัญชีการเทรดก่อน วิธีการก็ง่ายๆครับ ไปที่การโอนนะ เลือกครับ ยู เอส ดี ที เพราะเราจะไปเทรดฟิวเจอร์เนี่ย เราใช้ ยู เอส ดี ที จากบัญชีเงินทุนไปบัญชีเทรด ใส่จำนวนแล้วโอนไปได้เลยนะครับ เมื่อโอนไปแล้วเดี๋ยวเราไปซิ่งกันนะครับ ความลับข้อที่หนึ่ง ตรงนี้ครับเพื่อนๆเคยเข้ามาไหม กดคำว่าค้นพบโอกาสต่างๆ อ่ะ กดมาเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับ ก็จะมีลำดับต่างๆขึ้นมามากมาย ยอดนิยมขึ้นเทรนด์เหรียญใหม่ อ่า เหรียญที่มีการเปลี่ยนแปลงเปอร์เซ็นต์เยอะที่สุด Market Cap นะ หรือเหรียญที่เราอาจจะต้องกลับไปดูซิว่า เอ๊ะ อันดับการหมุนเวียนเกิดขึ้นมาแบบนี้เหมือน volume เข้านะ หรือโปรเจกต์กำลังมีข่าวดีๆ กราฟกำลังสวยหรือเปล่า เหล่านี้เองเนี่ย OKX เขาจัดมาให้เราทั้งหมดแล้ว เราไม่ต้องไปสแกนหาทีละตัว บาง บางครั้งฟังก์ชันตรงเนี้ยอาจจะทำให้เราไม่ตกรถก็เป็นไปได้นะครับ ต่อมาสำหรับตัวของ OKX Future เนี่ยมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง และ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับสำหรับการเทรดฟิวเจอร์ตรงนี้ซึ่งเติ้ลชอบตรงนี้มาก เคล็ดลับข้อที่สองครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหม เอ พี ที ตรงนี้นะเนี่ยคู่เหรียญ เอ พี ที เนี่ยเป็นเหรียญใหม่นะที่เพิ่งเข้ามา แต่ในตัวของ OKX Future นะอ่ะลอง search ดู เอ พี ที เนี่ยมีให้เราเทรดแล้วมีอย่างรวดเร็วทันใจ หรือจำได้ไหมย้อนอดีตกลับไปในเรื่องของ Ethereum Proof of Work อ่า Ethereum W ก็เป็น Exchange แรกๆนะที่เปิดให้เทรดเหรียญนี้ในตัวชัวของ Future เรียกได้ว่าใครที่เป็นสายซิ่ง อยากซิ่งเหรียญใหม่รวดเร็วทันใจที่นี่ตอบโจทย์แน่นอนนะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยเหรียญซิ่งไม่พอนะครับ ใครอยากเทรดเหรียญก้าวเหรียญมีมนะครับ ยังมีนะเห็นไหมในหมวดหมู่มีมก็มีเยอะแยะมากมายให้เราเทรดเลย และที่สำคัญครับในการเทรดฟิวเจอร์แน่นอนว่าเราสามารถเก็บกำไรจำนวนมากกลับเข้ากระเป๋า และในฟิวเจอร์เองก็สามารถเอาเงินของเราออกจากกระเป๋าได้จำนวนมากเช่นเดียวกัน ดังนั้นหนึ่งสิ่งที่เติ้ลมักจะทำทุกครั้ง และเป็นกฎเหล็กสำคัญในการเพิ่มกำไรลดการขาดทุนของเติ้ลคือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เติ้ลเปิดออเดอร์ครับ อย่างเช่นตอนนี้เติ้ลเปิดคู่ของ Ethereum ไว้อยู่เนาะ เปิดคู่ของ Ethereum ไว้อยู่เนี่ย สิ่งที่เติ้ลทำครับ เติ้ลไม่รู้นะว่ากำไรตรงเนี้ยจะสิ้นสุดที่เท่าไหร่ แต่สิ่งที่เติ้ลรู้หนึ่งอย่างครับกลับไปที่หน้ากราฟเติ้ลจะตั้งจุดขาตัดขาดทุน หรือจุด stop loss ไว้เสมอ หลายครั้งครับ เราเทรดมาตรงนี้เนี่ย เราไม่ได้ตั้งว่าเรายอมเสียกี่เหรียญยอมเสียกี่บาท สุดท้ายก็ปล่อยให้มันล้างพอร์ต แทนที่จะได้กำไรก้อนโตกลับเป็นการขาดทุนก้อนโต ดังนั้นเทคนิคง่ายมากๆครับ ออกทุกไม้ตั้งจุดยอมแพ้ ตั้งจุดไว้ stop loss เสมอ เพราะการเทรดคือการวิ่งมาราธอนไม่ได้การวิ่งร้อยเมตร เราวัดผลในเป็นระยะยาวนะครับ แพ้วันนี้ไม่เป็นไรวันหน้าค่อยกลับมาหาโอกาสใหม่ และคลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนนะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์โดยหลักชาวมนาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี สวัสดีครับ